เทคนิคและวิธีหาสายน้ำมัน หรือสายลูกลอยสำหรับต่อ GPS เขาทำกันยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ เราต้องมาเช็คค่าไฟสายลูกลอยตรงหัวถัง ใช้มิเตอร์วัดค่าไฟดูนะครับผม แล้วก็จดค่าไฟนี้ไว้นะครับผมว่าค่าไฟตรงหัวถังนี้กี่โวลต์นะครับผม หลังจากนั้นเราก็นำมิเตอร์มาวัดค่าไฟที่หลังเรือนไมล์อีกครั้งนะครับผม ว่ามันเป็นสายไฟเส้นไหนนะครับผมที่มาจากถังน้ำมันนะครับผม ถ้ามันเป็นสายไฟเส้นเดียวกันนะครับผมค่าไฟก็จะตรงกันนะครับผม
ครับผม เอาเลยครับผมกินมาแล้ว
เราก็ใช้สายไฟเส้นนั้นนะครับผมสำหรับต่อเข้ากับเครื่อง GPS นะครับผมเพื่อทำการแปลงค่าไฟสำหรับดูค่าน้ำมันในเครื่องในระบบ GPS นะครับผม เพราะว่าบางรุ่นสายจากตรงถังขึ้นมาถึงหลังเรือนไมล์นี้จะเป็นคนละสีนะครับผม เราต้องใช้การวัดค่าไฟดูนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับผม ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ